ใช้สูตรของเราสูตรแก่งสูตรแข็ง1แม่ คูณ10โอ้ยสวยดิโอ้ ไม่มีเลยเหรอวะ เอาสวยดิ สวยดิคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด มาครับผมสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ที่เกม Rio Fantasia นะครับเกมนี้หลายคนบอกว่าช่วงนี้มันกำลังมาวันนี้อัตราการแตก 89% ด้วยก็เลยเข้ามานะครับงบวันนี้จัดมา 1,000 ถ้วนนะครับมาใช้สูตรของเราสูตรแก่งสูตรแข็ง 1% ของเงินทุนกับ Rio Fantasia นะครับเห็นหลายคนเล่นบอกว่ามันมานะแล้วก็มามีคอมเมนต์อีกว่าช่วงนี้มันกำลังแตกดีมาพี่เสือขอตามบ้าง โดยงบ 1,000 นะครับ 1% ของเงินทุนด้วย ลืมไปหมดแล้วฟีเจอร์เกมนี้เป็นยังไงนะฮะเล่นไปครั้งล่าสุดก็คือตอนเปิดตัว แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะตอนเปิดตัวเล่นไปประมาณ3รอบเอ้าฟีเจอร์ ของมันอะไรวะ อ้าว อันนี้ลืมจริงนะ แล้วก็ไม่ได้ด้วยมาให้กูลุ้นเพื่อ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอ้า คืออะไรไม่รู้ แต่ตัวคูณมีคูณ5คูณ10อันนี้ก็ไม่เยอะอะแต่ 1,040 บาท ไม่เยอะนะครับแต่ก็ 1,040 บาทยังไม่ถึง20ยังไม่ถึง 2,000 เล่นแบบ20ไม่ได้ มาอีกแล้วเข้าไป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  โอ้โห ล้อหลอกนี่หว่า ไปครับ เข้าไปเข้าไปเข้าไปครับเข้าไปครับ อีเวเนยเนี่ยเหรอมันกำลังมา ไม่มันขยันล้อหลอกอย่างวะ มาอีกแล้วกูปล่อยแล้วปล่อยจอยเลย เสือกเข้าเสือกแม่ คูณ10โอ้ยสวยดิโอ้ 2,000เชี่ย พอมาทีแม่งมาหนักจัดเลยอะ เบส30เลยครับ 1% ของเงินทุนนะ ต้องปล่อยจอยว่ะ อะไรวะเนี่ย 3,014หล่นอย่างเดียวเลยครับทุกคน อะไรครับเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะพอเบส30คือทำไมหล่นน่าเกลียดจังอ่ะ เข้าปะ โอ้โหพอปล่อยจอยแม่งเข้าอ่ะ ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องอะไรคือ แม่งเข้าให้คูณ10คูณ20ไม่มีเลยเหรอวะ เอาสวยดี สวยดีเห็นไหม 3,000ดูน่าเกลียดแต่ก็คือน่าชื่นชมไม่ใช่น่าเกลียด ไหนลองเบส50ดิ อุ้ยผิด เนี่ยแล้ว เบส50นะกดผิดกดผิด มามามา มา มาเนี่ยพอคุณจอยแล้ว โอเค พอจอยแล้วแบบเนี้ย รอบนี้เน่า พอไม่จอยก็นั่นแหละตามสภาพครับ โอเค 5,000 พอแล้วมะ กำไร 4,000 พอแล้ววันนี้ไม่ต้องเอาอะไรละ ลิโอแฟนตาเซียครับช่วงนี้จ่ายจริงครับแต่ก็ลุ้นขี้แตกเยี่ยวเหนียวเลยทีเดียวนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจกับพี่เขือด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับ